ในป่ากว้างใหญ่ที่เต็มไปด้วยต้นไม้หนาแน่นและสัตว์ป่านานาชนิด มีสัตว์สองตัวที่ถือว่าเป็นเจ้าแห่งป่าคือ เสือและสิงโตทั้งสอง เป็นสัตว์ที่ฉลาดแข็งแกร่ง และมีความเป็นผู้นำสูง ด้วยเหตุนี้เอง ทั้งเสือและสิงโตจึงมีความเห็นไม่ตรงกันเกี่ยวกับว่าใครสมควรจะเป็นเจ้าป่าที่แท้จริง วันหนึ่งเสือและสิงโตพบกันที่กลางป่า ทั้งสองต่างอ้างสิทธิ์ความเป็นเจ้าป่าเสือกล่าวว่า ฉันเป็นนักล่าที่เงียบเชียบและรวดเร็ว สามารถล่าสัตว์ได้อย่างมีประสิทธิภาพ ไม่มีใครสามารถหนีรอดจากฉันได้ ฉันควรจะเป็นเจ้าป่า เมื่อทั้งสองไม่สามารถหาข้อตกลงได้ พวกเขาตัดสินใจที่จะประลองความสามารถกัน การแข่งขันเริ่มขึ้นโดยมีสัตว์ป่าต่างๆ มาชมการประลองครั้งนี้เสือและสิงโตต่างแสดงความสามารถของตนเอง ทั้งความรวดเร็วความแข็งแกร่ง และความฉลาดในการล่า แต่ในขณะที่การประลองกำลังดำเนินไป มีภัยพิบัติเกิดขึ้นในป่า ไฟป่าได้ลุกลามอย่างรวดเร็ว สัตว์ป่าทั้งหลายต่างวิ่งหนีเอาชีวิตรอด เสือและสิงโตต้องหยุดการประลองและหาทางช่วยเหลือสัตว์ป่า ทั้งสองตัดสินใจร่วมมือกันเพื่อควบคุมไฟป่าและนำสัตว์ป่าหนีไปยังที่ปลอดภัย หลังจากไฟป่าสงบลง สัตว์ป่าทั้งหลายต่างขอบคุณเสือและสิงโตที่ช่วยพวกเขาให้รอดพ้นจากภัยพิบัติ ทั้งเสือและสิงโตรู้สึกตระหนักถึงความสำคัญของการทำงานร่วมกันและความเป็นผู้นำที่แท้จริง สุดท้ายเสือและสิงโตต่างเรียนรู้ว่า ความเป็นเจ้าป่าที่แท้จริงไม่ได้มาจากการแย่งชิงอำนาจหรือแสดงความแข็งแกร่งเพียงอย่างเดียว แต่ความเป็นเจ้าป่าที่แท้จริงมาจากการร่วมมือกันช่วยเหลือกัน และใช้ความฉลาดและพละกำลังในการปกป้องและดูแลผู้อื่น นี่คือข้อคิดที่เสือและสิงโตได้เรียนรู้และกลายเป็นเจ้าป่าร่วมกันในที่สุด